มันมายากย้อนหยังบอกมันยากย้อนกางเต็นท์กางเต็นท์บ่ส่ำใดพี่น้อง เก็บเต็นท์เนี่ยโว้ย
สวัสดีค่ะทุกคน
เพราะที่นอน
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่อาเมีย ทางตอนเหนือของฝรั่งเศสนะคะ อยู่นี่สองวัน อืม ตอนนี้เขาก็พากันออกกันไปหมดแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะมีเท่าหนึ่งกับพุละห้าหกโมงแลง ค่าแคมป์อยู่นี่คืนละสามสิบเอ็ดยูโรก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะทุกคนจ้ะ ร่มรื่นจ้ะ ประมาณนี้ ส่วนมากคนที่นี่จะมาจากเบลเยียม ฮอลแลนด์นะคะ เยอรมัน อันนี้เป็นกกวอลนัทจ้ะทุกคน กกไม้หลายอยู่นี่นะร่มรื่นเย็นสบาย อยู่ตรงนี้เนาะ วันนี้ก็พักอีกหนึ่งวัน มื้อก็สิไปอ่าดอทดอทมูนจ้ะ มื้อละสิพักอยู่โรงแรมพี่น้องเอ้ย
อยู่ในแคมป์จ้า ไม่ได้ไปไหนนะคะวันนี้
ก็เลยจะ โอ๊ย พอพิษไม่ได้เดินทาง แต่ว่าจะไปซื้อของ ซื้ออาหารอาหารที่แบบ มันกินง่ายๆนะพี่น้อง บ่ได้หนีบให้มันอันนี้เดี๋ยวจะหนีบให้มันแบบบ่คือหางหมานะ มันโกกเขาจักหน่อย นี่ตัวหนีบอันนี้เด้อดีดีนี่ ซื้ออยู่ใน TikTok นี่ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้าหรือหกเก้าเก้าหรือแปดเก้าเก้าเนี่ยประมาณนี้บ่เกินพัน แต่ว่าไอใช้มาห้าปีแล้วนะ ดีมากเลย มีอันปรับอุณหภูมิให้นะคะ บ่ได้ค่าโฆษณาด้วยจ้ะ บ่ได้บอกให้ไปจิ้มหน้า TikTok ดอกเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดในหน้า TikTok บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เห็นเขาเจ้าได้เฮ็ดแล้วได้เงินขนาด สิไปเรียนรู้อยู่จ้ะ สิไปเฮ็ดอยู่ เห็นบ่นี่มันงอเข้ามาบัดนี้มันก็บ่คือหางหมาปานใดเนาะ
อยู่ในแคมป์ต้องกินง่ายๆเลยมั้ยเขาทำให้ไหม เออ หอมปะวะ มันมีซอสอยู่นะป๊า You want sauce? มาพี่น้อง กินข้าว ป๋าว่า เอาอย่างเสือบ่ มันนี่เหมือนฝนจะตกตอนบ่ายสองนะคะทุกคน ไป เบิ่งนี่หมากเชอรี่จนเหี่ยวคาต้น บ่มีไผกิน หมากวอลนัทหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเอาพุนกกนี้ มันไม่เปรี้ยวมากนะ รสชาติได้อยู่ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาพุนต้นนี้นะ กินกับของเปรี้ยวปะ พาทุกคนไปดูพ่อใหญ่ รอบก่อนนายพักอยู่แถวๆนี้พี่น้อง มันสิมีหมากแอปปงแอปเปิลเต็มอยู่ป้าดหมากเชอรี่เพิ่งสิร่วง ว่ามันร่วงแล้วเพิ่งสิแก่ ปะ ส่วนมากแล้วค่ะก็สิแบบ เอารถจักรยานมาแล้วก็ปั่น ออกกำลังกาย อันนี้มาจากโปแลนด์นะคะ ไป พาไปเบิ่ง ห้องครัวห้องน้ำตรงอาบน้ำสิอยู่นี่จ้ะ สองสามปีที่แล้วเนี่ยยังพาพ่อใหญ่ตีแบดมินตัน ปิงปองอยู่นั่นอยู่เลยแบดมินตันภาษา เทบอลเทนนิส ได้สี่หน่วยพี่น้อง นี่ไงมาแล้ว <laughs> สาวะ อยู่นี่
Yeah. But it was sticking so much.
อ๋อ
Only the hot water can remove.
อ๋อดังก็ ไป นี่พี่น้องเห็นปะ
Just to avoid you.
อันนี้ก็จะเป็นตรงอาบน้ำตรงล้างตัวล้างจาน
Yeah.
ตรงนั้นจะเป็นชาโต้นะคะทุกคน ปราสาท เข้าไปชมได้คนละเก้ายูโร แต่ไม่ได้เปิดทุกวันนะ พอใหญ่แรกๆนะเราสิซื้อ รถคาราวานคันน้อยๆมาพี่น้องแต่อาย ยากในการขับไปถอยบ่เก่งอะนะ ก็เลยบ่เอา ถั่ววอลนัท ถั่วหัวสมองนะแม่แต่ว่ายังบ่แก่ด้วยจ้ะ เต็มอยู่ ดกขนาด มันจะมีความเปรี้ยวนะคะ ถูกใจเราเลยพันธุ์ตัวนี้ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจี๊ด ตอนนี้เรามา คาฟูนะคะ ไปซื้อของเนาะ เอาไว้เดินทางพวกนี้จ้ะ เราเคยมาแล้วนะคะ คาฟูตรงนี้เนาะ ไป มาม่า เกาหลี จักบาทพูดเลย โอ้ very cheap คำซะ ยาสีฟันแม่ว่าผิด อ้าวใช่ละคาราเมล ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไง ให้เสือกินบ้างดู ปลาล่ะ จะแซ่บไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เด้ ปลาซาบะ กินใส่ข้าว กุ้ง เอาง่ายๆ เอาตัวนี้แหละ สามจุดห้าศูนย์ อืม เห็นไหม กินปลานี้ดีกว่าเนาะ ง่ายๆ อร่อยอร่อย ถูกด้วยนะ หุงข้าวแล้วก็กินได้เลย อันนี้ไอคิดว่าเป็นขนมจีน เวียดนามนะ แต่ว่าไอไม่เคยลองจ้ะเนี่ย โอ้ตรงนี้อาหารเอเชียเยอะมากเลย เต็มเลยจ้ะ มีผัดไทยด้วยนะ Fini
Oui.
ไป เสร็จแล้วจ้า ไปเช็คบิลจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้า
Attends, I see the
วันนี้จะไปกินบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้อง อันนี้เข้าช่องฟิตจ้า อืม บ่ได้กินหยังเลยมื้อนี้ก็เลยสิไปกินบุฟเฟ่ต์แต่ว่าก่อนสิไปกินบุฟเฟ่ต์หิว กินกล้วยก่อน
Merde, I cannot find it again.
Pas problème, pas problème.
No, we arrive in five minutes.
เมียเนี่ยเนาะทางตอนเหนือของฝรั่งเศสอะนะบ่แม่นเหนือสุดเด้พี่น้อง คนหลายสัญชาติแฮงเนาะผู้ใดคนไทยไผอยู่แถวนี้แน่ ทั้งแบบว่ามีคนดำเอเชีย แขกขาว แขกดำ มีแบบหลายแฮงอะนะพี่น้อง จนแบบหา original ฝรั่งเศสบ่พออะไอ้จนตกใจ คนละอย่างเลยกับตรงไออยู่นะตรงไออยู่นะพี่น้องมันยังมีความเป็น original ฝรั่งเศสอยู่เด้ยังว่าแหละพี่น้องเอ้ย คนเอ่ออพยพมันหลาย ความเป็นฝรั่งเศสก็ค่อยๆหายไปเนาะอันนี้พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวคนอพยพหลายแล้วบัดนี้ รัฐบาลเขาซอยแบบว่าเรื่องบ่ว่าสิเรื่องคลอดลูกแน่ เรื่องนั้นเรื่องนี้ตกงานแน่มันหลายอย่างนะพี่น้องเขาก็เลยเข้ามา หลายแบบนี้นะเพราะผู้หนึ่งเข้ามาเขาก็เอาพี่เอาน้องเอาครอบครัวเข้ามาแบบนี้ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่า หา original ฝรั่งเศสยากพี่น้อง อืมไปไปไป Boulangerie et restaurant ไปจ้า เมืองนี้เงียบๆไหม เหมือนเมืองร้างเลย ใช่สิ
Slow, slow, slow. They told me uh, where the, this car are.
Là-bas? D'accord.
You see? And Le Gourmet.
D'accord.
That's it.
ไปทุกคน
Mm. You're right.
มาก่อนมาจ้า จอดตรงนี้นะคะ เพราะตรงนั้นมันเขามีเทรลเลอร์มันค่อนข้างที่จะยาวเราต้องจอดแบบนี้ไกลๆ Voilà, c'est bien comme ça.
Tu peux avancer, comme ça tu peux sortir. You can go out direct, nobody will park.
มาจ้าแซ่บบ่ปะแซ่บเนาะ C'est même c'est pas like มาพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะ
C'est pas mal. C'est bon.
บ่ได้กินข้าวหมดมื้อมื้อนี้ Voilà. พ่อใหญ่กินฝั่งอ้ายมืดมืดมาแซ่บขนาดหิวข้าว
These crevettes are spicy.
อืม
For me.
อืมแบบ This one?
Yeah. For me.
อืม but แซ่บนะ
Mm.
Spicy but yummy.
Excellent.
บ่ได้ถ่ายตลอดนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก อิ่มแล้วจ้ะ มาฮอดแคมป์แล้วเด้อพี่น้อง เตรียมพร้อมสำหรับมื้ออื่นจ้ะ เดี๋ยวสิเอาเข้าไปเป็นบางส่วนเนาะ มื้อจังได้แพ็คแค่เต็นท์เพราะว่าถ้าไปเช้าได้ก็สิไปเช้าอะนะมื้อเนาะ ไปได้เก้าโมงก็สิไปเก้าโมงเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเกือบหกชั่วโมง ในการขับรถเกือบห้าร้อยกิโลเนาะ ก็เลยว่าสิเอาพวกนี้ขึ้นไปข้างเทิงก่อนตรงนี้ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ เก็บกวาดของไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะเหลืออยู่ส่ำนี้อืม เดี๋ยวมื้อเช้าจังเก็บจ้ะ การอ่าแล่นทริปครั้งนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวคุยกับพี่น้องก่อน การ การแล่นทริปครั้งนี้เป็นครั้งแรกของอายที่อายขับรถข้ามประเทศนะคะทุกคน อายเคยขับรถไปทางใต้ของฝรั่งเศสที่ไปขายเรือน่ะ มันก็บ่ได้ตื่นเต้นปานใด มันก็พันกว่าโลเกือบสิสองพันคือกัน แต่มันก็บ่ได้ตื่นเต้นเพราะว่ามันอยู่ในประเทศเนาะ อันนี้มันก็ตื่นเต้นกว่านะคะอายก็บ่ได้หวังว่า ถ้าสมมุติเมื่อย ก็สิกลับมานะคะก็สิบ่ฝืนเจ้าของอะนะ เพราะว่าพ่อใหญ่เปลี่ยนบ่ได้เด้อจ้ะเราขับรถบ่ได้นะอายก็ต้องเฮ็ดคนเดียวอายหมดแบบนี้นะทุกคน ขับรถเนาะ ขับรถ แต่ก่อนเนาะสิเป็นพ่อใหญ่ขับรถ แล้วก็พึ่งรถบ้านก็อายก็สิซอยลาวอะนะทุกคน เราก็สิจัดแจงเป็นของแม่นบ่แต่อันนี้นะอายขับรถกางเต็นท์เนี่ยก็ต้องมาแล่น ประมาณเฮ็ดเองเปิดเกือบสิแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเฮ็ดเองเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เราก็ซอยบ่แม่นเราบ่อยากซอยแต่เราอยากอยากซอยแต่อ้ายน่ะบ่อยากให้เราเมื่อยนะทุกคนอายก็เลยเฮ็ดเองเฮ็ดเองเลยเป็นการที่แบบว่าแต่ละมื้ออ้ายขับรถสามร้อยสี่ร้อยกิโลนี่ มันก็เลยเฮ็ดให้เราน่ะ เมื่อย อ่า ขับรถนี่บ่เมื่อยปานใดอ้ายมักนะคะอ้ายมักขับรถมากกว่านั่งด้วยซ้ำอ้ายรู้สึกว่ามันบ่น่าเบื่อเท่ากับการนั่งหั้นนะ แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเรามาฮอดปุ๊บแม่นบ่ ปกติเราสิพักโรงแรมเนาะตอนที่ไปทางภาคใต้นะ แต่นี่เราต้องมากางเต็นท์อีกนะคะใช้เวลากางเต็นท์นี่เกือบเป็นชั่วโมงนะทุกคนเกือบเป็นชั่วโมงเนาะแล้วก็หลายคนที่ถามว่าเราจะเอาไปทำไมครัวน่ะ คือเราเฮ็ดเป็น พี่น้องถ้าสมมติว่าเราบ่ใส่ครัวมันนี่เราก็เฮ็ดคือเราออกโมเดลไปแล้วว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันบ่ได้ยากตรงที่ครัวเด้อจ้ะเพราะครัวมันก็มีแพลตฟอร์มอยู่ของมันต่างหากอยู่แล้ว แต่ว่าอ้ายมาเบิ่งแล้วทริปอันนี้น่ะ มันมายากญ้อนหยังบอกมันยากญ้อนกางเต็นท์กางเต็นท์บ่ส่ำใดพี่น้อง เก็บเต็นท์เนี่ยโอ้ย เพราะว่าที่นอนมันเป็นที่นอนที่แบบว่าเป็นลมแม่นบ่เราก็ต้องดันลมออกมาใส่แรงนะคะ ทุกคน มันใส่แรงแล้วทีนี้เราก็ต้องเก็บเก็บเก็บทุกอย่างตอนเก็บอายก็ใส่แรงเจ้าของก็เกือบสิแปดสิบอายสิให้เราแบบว่าเออซอยเล็กๆน้อยๆว่าตรงใดอายเฮ็ดบ่ได้สูงแบบนี้ส่ำนั้นจ้ะ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าอายใส่แรงเจ้าของเกือบสิหมดเลยอายก็เลยบอกกับเจ้าของว่า ถ้าไปฮอดเยอรมันหรือไปฮอดไสเมื่อยก็สิเซาอะนะทุกคน หรือว่าจั่งใดอายก็บ่รู้เพราะว่าปกตินี่ตอนที่ไปกับพ่อใหญ่เคยบอกแหละแล่นหกร้อยเจ็ดร้อยแบบนี้นะ แล้วบัดนี้เราก็เป็นคนขับรถแม่นบ่พี่น้องพ่อใหญ่น่ะเป็นคนขับรถอายน่ะเป็นคนซอยอิหยังประมาณนี้มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าอายบ่เมื่อยปานใดบัดนี้อายเฮ็ดเองเกือบสิแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอา มันก็เลยเป็นการที่เราเมื่อยแบบนี้นะทุกคน นั่นแหละค่ะ มันก็คือว่าแล้วว่าขับรถก็บ่เมื่อยปานใดมันมาเมื่อยตรงที่เรามากางเต็นท์แบบนี้นะ แล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่ามื้ออื่นนี่ขับไปอ่าลูเบกเนี่ยบ่แม่นลูเบกดอร์ทมุนด์เนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบห้าร้อยกิโลนะคะ ก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่าเราบ่บ่กางเต็นท์เนาะ บอกพ่อใหญ่ว่าเราบ่กางเต็นท์เนาะ ก็เลยจองโรงแรมเป็นโรงแรม Ça va ชอง
La bouteille.
Ici La bouteille est là-bas.
Là.
D'accord.
Ok.
นั่นแหละ ก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่าเรา พักโรงแรมเนาะ ก็เลยเป็นการที่แบบว่ามื้ออื่นเราพักโรงแรม เพราะว่าขับรถไกล สี่ร้อยเก้าสิบ สิมาให้กางเต็นท์ตายพอดี กางเต็นท์นี่พี่น้องถามว่าอ้ายอยู่ได้บ่ อยู่ได้นะ สะดวกสบายเลยแหละ ที่นอนก็นุ่มอะนะทุกคน แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาสักสองสามวันอย่างเงี้ย กางเต็นท์โอเค แต่ถ้ามื้อหนึ่งกางเต็นท์ มื้อหนึ่งกางเต็นท์ไม่ไหว อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ มาเว้าสู่พี่น้องเนาะฟังเนาะว่าทริปนี้มันสิเป็นประมาณนี้ ก็เลยบ่ได้ตั้งความหวังสูงปานใด ได้ไปก็คือฮอดก็ว่าฮอดนะทุกคน อืม นั่นแหละค่ะ ก็ยอมรับว่า มื้อแรกก็บ่เมื่อยปานใดพี่ซอพี่น้อง มื้อสองมาเมื่อยตอนเก็บเต็นท์ มื้อ มื้อนี้ มื้ออื่นก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่าเราทยอยตอนนี้ก็คือเอาพวกอันนั้นขึ้นไปบ้างแล้วเหลือโต๊ะนี่มันก็บ่ได้เก็บยากนะคะ ก็เลยถ้าสมมุติว่าออกเก้าโมงได้ โอเค ก็สิออกเก้าโมงแบบนี้นะทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบนงอาบน้ำพักผ่อนมื้อตอนตื่นเช้าเนาะ ไปฮอดพุ่นจักโมงจักยามก็บ่เป็นหยัง ตอนนี้ยังบ่ได้ครึ่งทางเลยจ้ะ เพิ่งหกร้อยกิโลพี่น้อง เหลืออีกพันเก้า อ้ายก็เดี๋ยวพอเราเมื่อยมาแล้วทีนี้พ่อใหญ่เราก็เปลี่ยนเคยบอกเราก็เปลี่ยนในทางอารมณ์เลยว่าอย่างวันนี้เราสิขึ้นดุมันก็เลยเป็นการที่เราเมื่อย เมื่อยหลายอะนะ เมื่อยเมื่อยหลายกว่าเก่า แต่ก็พยายาม พยายามแบบว่าเฮ็ดความฝันของทั้งอ้ายแล้วนำแหละลาวนำแหละ เอ้า เพราะว่าถ้าอยู่บ้านคือเราบอกแล้วว่าก็ยังว่าแล้วเราก็ แต่ละมื้อก็ทิ่มไปซื่อๆหั้นนะเราก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอ้า ก็เป็นการท้าทายทั้งสองคนแล้วว่าไปสิฮอด สู้ๆไหมป๊า You okay ไหมโอเค
Yes,
โอเค
I'm okay. No problem.
โอเคเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน เจอกันคลิปใหม่ Tomorrow see you in German ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ.